ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้4 ทุ่มกว่าๆครับ วันที่ 26 พฤศจิกายน 68ครับ ก็อำเภอโนนสูง ก็รู้สึกอากาศจะเย็นลง วูบๆเนาะ เย็นลงวูบเลยครับ แต่ว่าจากเช็คอุณหภูมิ <coughs> เสียงมา 21 องศาครับ แต่ว่าลักษณะมันต่ำกว่านั้นนะ ลมเย็น อากาศเย็นวูบๆครับ พรุ่งนี้เช้าคงจะ เขาบอกว่าจะ อุณหภูมิจะลดลงมาอีก 2-3 วันนะถึง 13 องศานะครับ ก็ดูแลตัวเองนะครับ หนาวขึ้น หนาวลงหนาวขึ้นหนาวขึ้นเนาะ ครับอำเภอโนนสูงของเราเองครับ4 ทุ่มเศษๆครับ 26 พฤศจิกายน 68วันนี้วันพุธ ครับ เมฆเอ้ยดาวเต็มฟ้า ดาวเต็มฟ้า ครับโชคดีมีตังค์ใช้ครับ